รถสวยราคาประหยัดผ่อนสบายๆ เอามาให้ชมกันอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้าตัว Honda City คันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว S ครับ ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ กับเลขไมล์ หนึ่งแสน กับอีก สองพัน โลนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพันเก้าร้อย บาทครับชมนี่ฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ ผ่อนเบาสุดๆนะครับ กับราคาค่าตัว สี่แสนเก้าพัน บาท ได้สีเทาดำนะครับ รถคันนี้รับประกันโครงสร้างเกรด A นะ ว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ภายในคุมโทนมาเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะครับสำหรับออปชันฟังก์ชันนะครับรายละเอียดภายนอกภายในเพิ่มเติม แล้วก็โครงสร้างตะเข็บเป็นอาร์คเนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังในคลิปเต็มนะครับใครสนใจครับคันนี้นะฮะยังว่างอยู่ครับแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับ Honda City นะครับราคาประหยัดครับคันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว S นะฮะได้เป็นดีไซน์ใหม่โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสน กับอีก สองพัน โลนะครับถือว่าไมล์ใช้งานน้อยนะครับแล้วก็ราคาประหยัดครับคันนี้ขายแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพันเก้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับเริ่มต้นเพียง สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดอกเบี้ยเนี่ยชนมือหนึ่งป้ายแดงได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหารถขนาดเล็กนะครับความคล่องตัวสูงแล้วก็ประหยัดประหยัดนะครับผ่อนประหยัดแล้วก็ถือว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะกับคันนี้นะครับไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำนะครับรับประกันโครงสร้างว่าเป็นเกรด A นะครับมีใบตรวจสภาพรถให้นะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้ามาตรวจรถให้นะครับครอบคลุมถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคันก่อนปล่อยรถนะครับประวัติเนี่ยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับที่ดูสีผิวพรรณบอดี้เงางามนะคันนี้สีเทาดำมีแค่คันเดียวเท่านั้นในบริษัทออโต้นะครับสำหรับ Honda City นะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมทั้งรายละเอียดออปชันภายนอกภายในแล้วก็ตะเข็บแม่นักโครงสร้างกันรอบคันด้วยนะครับใครที่อยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะครับมาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะครับที่บริษัทออโต้สาขาที่หนึ่งนะครับประจำการอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะนะครับมาง่ายๆนะครับใครที่มาไม่ถูกนะฮะติดต่อ contact ด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะโทรมาหรือว่า add Line ไอ ดี มานั่นเองนะครับอยู่กับผมท็อปทออโต้นะครับที่ปรึกษาการขายนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกให้หมดเลยนะครับทั้งราคา rate ผ่อนแล้วก็ข้อดีข้อด้อยนะครับ อ่าสำหรับคันนี้เป็นโฉมซีดานนะครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะฮะ ด้านหน้าครับเขาได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับนี่ฮะไฟเลี้ยวหลอดฮาโลเจนนะครับโคมไฟก็ใสๆสวยๆแบบนี้คันนี้ดีไซน์ใหม่โฉมใหม่นะครับสำหรับ City พันเทอร์โบเนี่ยรุ่นยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับกระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะฮะตามสไตล์ของ Honda นั่นเองนะครับนี่ฮะเขาจะเหมือนคล้ายๆกับพวก Civic โฉม เอฟ ซี พวกนี้นะครับสวยมากนะนะครับแล้วก็โคมไฟไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกร้าว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว S เนี่ยเขาเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับฟังก์ชันออปชันนะฮะเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังนะครับตอนนี้เดี๋ยวพาชมโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ ป้ายทะเบียนหนึ่งขอนอนะครับเจ็ดหนึ่งแปดนะทะเบียนสามหลักด้วยนะครับแล้วก็เหลี่ยมสันฝากระโปรงด้านหน้าคมสวยนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับสีผิวพรรณ body เนี่ยเก็บงานทำความสะอาดมาให้ครบเลยสปามาให้ด้วยรอบคันทั้งช่วงลงช่วงล่างภายในนะครับสปาปรับสภาพให้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับบริเวณซุ้มโป่งล้อนะครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะฮะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนครับมาพร้อมล้อกระทะนะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะได้เป็นล้อกระทะของ Honda นะครับขอบสิบห้านะ อาร์ สิบห้า นะครับ ช่วงล่างครับนี่ฮะ ช่วงล่างนะครับโช้คอัพของเดิมโรงงานนะครับทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดช่วงล่างแต่อย่างใดนะครับคันนี้ไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยเหลี่ยมสันนะครับนี่ครับคมสวยครับตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านหลังเลยผิวพรรณ body เงางามสุดๆต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับได้ไปเป็นเจ้าของนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับและได้เป็นเกรด A ไปด้วยนะครับ สำหรับรถเกรดนี้นะครับก็รับประกันทุกอย่างเลยนะครับรถเนี่ยตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปชัดเจนสวยงาม นะครับแล้วก็เล่มเนี่ยไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเรารับซื้อเข้ามานะครับมีแต่เกรด A ไม่มีเอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับไฟท้ายครับเขาได้มาเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วก็โคมไฟรมดำมาแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ วี เทค Turbo นะชม หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเองนะครับอย่างที่รู้จักกันนะครับแล้วก็ฝาท้ายด้านท้ายนะครับไม่มีรอยบุบรอยชนมานะอย่างแน่นอน นะครับ นี่สภาพสวยสภาพดีแบบนี้ครับพร้อมใช้งานเลยนะครับกระจกด้านหลังก็ part เดิมของ Honda นะครับ ไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้นะครับไฟเบรกตัวที่สามตรงกลางมาพร้อมเสากาดครีบฉลามแบบ shark fin นะครับได้ดีไซน์นี้ดีไซน์นี้ไปนะครับไม่เอาไม่ตกเทรนแน่นอนนะครับนี่ฮะกระจกด้านข้างก็ของเดิมนะฮะติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันสำหรับกระจกด้านข้างนะครับปรับนะฮะแบบไฟฟ้าแต่ว่าพับเองแบบ manual นะนะครับนี่นะฮะพับเองนะครับเป็นรุ่นตัว S นั่นเองนะรุ่นเริ่มต้นนะครับแต่ว่าที่จะได้ในเรื่องของราคาคันนี้นะครับราคาประหยัดจริงครับเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้สภาพมือหนึ่งป้ายแดงไปใช้งานเลยนะครับนี่ฮะภายในนะครับคุมโทนมาเป็นสีดำเลยนะครับนี่นะฮะอดใจรอกันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวภายในเนี่ยมาบอกว่าได้ออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับ ดูรถมือสองต้องซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ดูโครงสร้างเป็นอันดับแรกนะฮะนี่ครับ บริเวณรูปตัวยูนะครับยังเห็นรอยสปอตไม่นะเรียงสวยอยู่เลยนะครับคันนี้ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะสำหรับโครงสร้างฝั่งประตูฝั่งซ้ายนะครับไม่มีจิ้มฝั่งนี้มาแน่นอนไม่มีพ่นสีทับนะครับ น็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับทั้งบนและล่างแบบนี้นะครับแผ่นเพลทไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงรุ่นแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ประตูก็ไม่มีเปลี่ยนมานะครับยังเห็นรอยสปอตเป็นอาร์คอยู่เลยนะฮะนี่นะครับโอ้โห ได้สภาพนี้ไปเนี่ยคุ้มนะนะครับสภาพมือหนึ่งป้ายแดงผ่อนก็สบายๆนะครับเพียงเดือนละ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับตีไป เจ็ดพัน แล้วกันนะนะครับในเรทฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ นี่ครับสปอร์ตไม่นักนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับห้องผู้โดยสารนะครับก็ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก่อนปล่อยรถเนี่ยช่างเขามาตรวจให้นะครับพี่ไม่ต้องห่วงสบายใจได้นะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับและอยากได้คันนี้เนี่ย ติดต่อเข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับซื้อกับผมเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับของแถมผมจุกๆนะครับอันไหนแถมได้เนี่ยผมแถมให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับติดต่อเข้ามาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลต่างจังหวัดนะครับก็ออกรถกับบริษัทธออโต้ได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกขึ้นมารับรถด้วยตัวเองนะครับมีบริการใช้บริการรถสไลด์ได้นะครับนี่นะฮะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับรอยครีบระบบโรงงานครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับมีตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะฮะรับกันว่าคันนี้เนี่ยนะฮะไม่มีดัดแปลงรถมาแน่นอนนะครับไม่มีพ่นสีทับคันนี้เป็นโฉมซีดานข้อดีของโฉมซีดานก็คือนะครับ เสียงรบกวนจากด้านหลังนะครับ จะไม่เข้ามาในตัวรถนะฮะค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าตัวแฮชแบ็กเนี่ยเขาจะมีฝาท้ายเนาะเวลาเปิดเปิดปิดหยิบของเนี่ยง่ายแต่ว่าเวลาเปิดแล้วเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในตัวรถเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าคันนี้ด้านหลังเนี่ยเขาจะนั่งสบายกว่า นะครับนั่งสบายกว่าแล้วก็ด้านหลังที่เก็บของเนี่ยกว้างกว่า นะครับต้องแจ้งแบบนี้เลยนะครับอ่ะนะครับพาชมโครงสร้างกันรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับรอไปเกือบเจ็ดนาที นะครับใครสนใจอย่าลืมนะฮะรีบติดต่อมาเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาไปชมออปชั่นภายในคันนี้กันบ้างนะครับว่า หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S Turbo เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าเขาให้เบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ เบาะหนังสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้นะครับไม่มีช้ำนะฮะรถคันนี้เนี่ยปีใหม่ๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองพัน โลนะครับ คันนี้ให้เบาะหนังมาหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะฮะ ใหม่มากชมฮะดูสภาพตัวรถได้เลยโหผมอยากให้พี่ๆเข้ามาดูรถตัวจริงมากๆเลยนะครับมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็มีตัวล็อกกระจกมีเซ็นทรัลล็อกให้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะปรับแบบไฟฟ้าแต่ว่าพับเองนะชมนะ นะครับมาพร้อมปุ่ม push start ให้เรียบร้อยนะครับนี่ตัวเริ่มต้นแต่ให้ปุ่ม push start มานะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ traction control การลื่นการถลายนะครับ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะสภาพใหม่ๆแบบนี้นะโหใหม่มากสภาพคันนี้กริบเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผม สตาร์ทรถให้ดูนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ขวามือได้เลยครับนี่นะฮะโอ้โหสตาร์ทรถนะครับเดินเครื่องเงียบๆแบบนี้ครับนี่ชึ่งเดียวติดเลยนะครับเวลาสตาร์ทเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะตรงปุ่ม push start นะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตครับจอแสดงผลตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรครับนี่นะฮะค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับสำหรับ ขออภัยนะสำหรับตัวเข็มเลขไมล์นะครับ เครื่องเสียงครับของเดิมโรงงานของ Honda นะครับนี่ฮะดีไซน์เขาทันสมัยสุดๆนะครับเครื่องเสียงเนี่ยสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเอาโทรศัพท์นะเข้ามาเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็สามารถเปิด YouTube ผ่าน โทรศัพท์ได้เลย นะครับ ตัวแอร์ครับนี่ปรับแบบ manual นะครับดีไซน์ทันสมัยแบบนี้เลยนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยมีรูเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดพร้อมรู power outlet อีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็มีที่วางของให้เล็กน้อยนะครับวางแก้วให้นะตรงคอนโซลตรงเกียร์นะครับถึงสองจุดเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับมาพร้อมโหมด Econ นะครับแล้วก็ Auto Start Stop ประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับเบรกมืออยู่ตรงกลางครับผู้ชมมาพร้อมที่วางของเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยวางแก้วอีกสองจุด นะครับคอนโซลเนี่ยด้านหน้า ใหม่มากนะครับไม่มีรอยคราบประกงปากกานะครับนี่นะฮะด้านบนครับ ไฟเปิดปิดนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับแอร์แบ็กคันนี้มีให้นะครับแล้วก็มีที่บังแดดให้ด้วยนะครับสภาพใหม่กริบเลยนะครับ สภาพนี้เนี่ยโหน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนผมรับกันนะครับกับราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับพี่ได้ Honda City โฉมใหม่ไปใช้งานเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ มาที่ด้านหลังกันบ้างครับสำหรับเบาะผู้โดยสารนะครับสภาพใหม่ๆตึงๆไม่มีช้ำแบบนี้ นะครับภายใน legroom กว้างๆนั่งสบายๆสำหรับโฉมซีดานเขาจะต่างจากตัวแฮชแบ็กอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับพวกกลิ่นจากด้านหลังนะจากของด้านหลังก็จะไม่มีเข้ามาในตัวรถนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเหมาะกับความหรูหรา luxury นะครับใครที่แบบว่ามีผู้ยงผู้ใหญ่นะครับขับขี่ไปทำงานนะครับอยากแบบว่า คงสไตล์ความเรียบหรูไว้นะครับก็มาเอาตัวซีดานได้เลยนะครับนั่งสบายมากนะ นะครับก็ต่างจากตัวแฮชแบ็กที่แฮชแบ็กเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็ความสปอร์ตพวกวัยรุ่นเนี่ยชอบ นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนี้กันนะครับอย่าลืมนะใครที่โทรมาจองกับผมนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ด้วยนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทเอาไปใช้งานกันหนึ่งปีเต็มยาวๆนะครับหนึ่งปีเต็มยาวๆแถมไปให้เลยนะครับก็คลายความกังวลนะครับรถมือสองไป นะครับใช้งานกันได้อย่างสบายใจนะผมขายรถแล้วก็ขายความสบายใจให้ลูกค้าด้วยนะครับใครที่ซื้อรถกับผมนะผมท็อปออโต้นะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะ มาที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างครับนี่ฮะเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านทำความสะอาดสปาให้พร้อมขายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปลอดไฟรถอย่างที่ผมแจ้งไปช่างเขาจะมาตรวจให้นะครับมีระบุในสัญญาระบบเบรก เอ บี เอส ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวช่างเขาเช็คค่าแบตให้นะครับแล้วก็พวกของลงของเหลวต่างๆเนี่ยเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องเช็คนะเราเปลี่ยนให้เลยนะของเหลวนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC Turbo นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเบนซินนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็เดินเครื่องมานิ่งๆเงียบๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับคันนี้เนี่ยก็จะมี mark แต้มให้นะครับสีเขียวสีเหลืองพวกนี้แสดงว่าเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตามระยะ นะครับ คานหน้านี่ครับน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับคานหน้าไม่มีบิดไม่เบี้ยวพลาสติกคลุมสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแทบจะมือหนึ่งป้ายแดงอยู่แล้วนะครับกับราคาที่ลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ลดลงมาประมาณเกือบสามแสนนะครับได้คันนี้ไปนะ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ สี่พันเก้าร้อย เออขออภัยนะ หกพันเก้าร้อย นะครับบริเวณหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับลองที่รูปฝากระโปรงสวยงามชัดเจนรูระบายอากาศกลมสวยนะครับไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนไม่มีบิดไม่เบี้ยวนะครับมาพร้อมฉนวนกันความร้อนแบบนี้เลยนะครับกับคันนี้ครับราคา สี่แสนเก้าพัน บาทครับ Honda City พัน Turbo รุ่น S นะครับได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่ๆสีเทาดำคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นในบริษัทต้องรีบเลยนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก ครับหรือว่า add Line ดีมาก็ได้ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ผมท็อปออโต้นะครับยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยเรามีธนาคารรองรับนะหลายธนาคารผมจะพาพี่ๆเนี่ย พาไปลง เรทดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดให้เหมาะกับเครดิตอาชีพของลูกค้านั่นเองนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพพนักงานบริษัทนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าข้าราชการนะครับก็ออกรถได้เจ้าของกิจการค้าขายทุกอย่างนะครับออกรถได้นะครับอันนี้ขอคนที่มีรายได้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับผ่านง่ายๆสบายๆนะยิ่งมีเครดิตนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับวงเงินสูงๆเนี่ยโอ้โหมาได้เลยนะครับสามารถ ขอสินเชื่อวงเงินออนไลน์ได้เลยแล้วก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับซื้อรถได้เลยไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องท็อป รถสวยมือสองด้วยนะครับคลิปนี้ผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ